เป็นที่เที่ยวที่มีความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่ทำให้เกิดทัศนียภาพที่แปลกตา เป็นที่ที่ต้องชื่นชมความสามารถของมนุษย์ ในการสร้างสิ่งต่างๆ เพื่อขึ้นไปชมวิวสวยๆในมุมมองที่หาชมได้ยาก ไม่ว่าจะเป็น กระเช้าที่ทั้งยาวและทั้งสูง ถนน 99 โค้งที่เลี้ยวไปมา หรือระเบียงกระจกอันน่าหวาดเสียว เป็นหนึ่งในมรดกโลกที่มีชื่อเสียงมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศจีน และยังเป็นหนึ่งในสี่ของภูเขาที่สวยที่สุดอีกด้วย ครับ ผมกำลังพูดถึง อุทยานแห่งชาติเขาเทียนเหมิน อันเป็นที่ตั้งของประตูสวรรค์เทียนเหมินซาน สวัสดีครับ เที่ยวไม่ยาก-nongsaisong นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมืองจางเจียเจี้ยนะครับ เรามาเที่ยวทริป 5 แลนด์มาร์คสวย 5 แลนด์มาร์คสำคัญนะครับของเส้นทางจางเจียเจี้ยนะครับ และวันนี้ก็คือวันที่ 4 ของการมาเที่ยวแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีโปรแกรมกันว่าเราจะขึ้นไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาเทียนเหมินนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของประตูสวรรค์เทียนเหมินซานนะครับ จะสวยงามอลังการขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันได้เลยครับ เราเริ่มต้นวันนี้ด้วยการนำกระเป๋าเดินทางฝากไว้ที่โรงแรม จากนั้นเราเดินต่อไปที่กระเช้าเทียนเหมินซาน ใช้เวลาเดินประมาณ 10 นาที หรือประมาณ 650 เมตรครับ เพื่อจะขึ้นไปชมประตูสวรรค์เทียนเหมินซานกันครับ ประตูสวรรค์เทียนเหมินซาน หนึ่งในมรดกโลกที่มีชื่อเสียงมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศจีน ตั้งอยู่บนภูเขาเทียนเหมินภายในอุทยานแห่งชาติเขาเทียนเหมิน นครจางเจียเจี้ย เป็นหนึ่งในสี่ของภูเขาที่สวยที่สุดในจีน ประตูสวรรค์เทียนเหมินซาน เป็นโพรงถ้ำสูงใหญ่ที่เกิดเองตามธรรมชาติ ประตูนี้มีความสูง 131.5 เมตร ความกว้าง 57 เมตร เมื่อมองจากด้านล่างขึ้นไป เหมือนเป็นจุดเชื่อมต่อของประตูสวรรค์และโลกมนุษย์ ถ้าไปในบริเวณนั้น จะทำให้เราได้รับพลังงานดีๆ และความโชคดีกลับบ้านครับ สำหรับการขึ้นไปชมประตูสวรรค์เทียนเหมินซาน เราสามารถเดินทางได้ 2 วิธีด้วยกันครับ คือวิธีแรกด้วยกระเช้า และวิธีที่ 2 ด้วยรถบัสที่จะผ่านถนน 99 โค้ง ซึ่งทั้ง 2 วิธีจะขึ้นและลงคนละทางกันครับ เราเลือกที่จะไปชมประตูสวรรค์ด้วยกระเช้าเทียนเหมินซาน โดยเขาจะแบ่งออกเป็น 3 เส้นทางด้วยกันครับ เส้นทาง A จะขึ้นด้านบนด้วยกระเช้าหลักก่อน แล้วเดินไปใช้บันไดเลื่อน ผ่านช่องของประตูสวรรค์ และเดินลงบันได 999 ขั้น เพื่อไปลงกระเช้าเอ็กเพรส แล้วกลับมาที่จุดจำหน่ายตั๋วด้วยรถบัสครับ เส้นทาง B จะต้องนั่งรถบัสก่อน และไปขึ้นกระเช้าเอ็กเพรส เดินขึ้นบันได 999 ขั้น ไปชมช่องของประตูสวรรค์ และไปขึ้นบันไดเลื่อน ขาลงจะลงที่กระเช้าหลักครับ และเส้นทาง C จะขึ้นรถบัสก่อน และไปขึ้นกระเช้าเอ็กเพรส ไปต่อบันไดเลื่อน เพื่อไปชมช่องของประตูสวรรค์ และลงด้วยบันไดเลื่อน ไปต่อที่กระเช้าเอ็กเพรส และขึ้นรถบัสกลับครับ สรุปเราเลือกเส้นทาง A ครับ เพราะดูแล้วเหนื่อยน้อยที่สุดครับ เราซื้อตั๋วล่วงหน้ามาจากแอปพลิเคชัน trip.com ครับ ค่าตั๋วคนละ 275 หยวนหรือประมาณ 1,403 บาทต่อคนครับ เมื่อจองได้แล้ว เขาจะให้บาร์โค้ดเรามา พอผ่านประตูทางเข้ามาแล้ว ก็จะเจอกับประตูที่ตรวจตั๋วครับ เอาบาร์โค้ดที่เก็บไว้ในมือถือมาสแกนได้เลยครับ สะดวกทันสมัยและรวดเร็วดีครับ เส้นทาง A จะเริ่มต้นด้วยการนั่งกระเช้าเทียนเหมินซานหลัก ไปลงที่สถานีด้านบนสุดก่อน และค่อยๆเดินลง โดยจะแบ่งเป็นรอบๆ รอบของเราจองไว้ที่ 10 โมงเช้าครับ กระเช้าเทียนเหมินซาน ถือว่าเป็นเส้นทางกระเช้าที่ยาวที่สุดในโลก ยาวกว่า 7.5 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาที จุคนได้ประมาณ 8-10 คนต่อกระเช้า ตลอดเส้นทาง 7.5 กิโลเมตร เราจะได้ชมวิวต่างๆที่เปลี่ยนไป โดยแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันครับ ตัวเริ่มจากส่วนแรกจะเป็นวิวบ้านเมือง ที่อยู่รอบจุดขึ้นกระเช้า ข้ามผ่านหลังคาบ้านของคนท้องถิ่นครับ ส่วนที่ 2 วิวจะเริ่มเข้าสู่ธรรมชาติแถบชนบท มีพื้นที่ทำการเกษตร และแนวตีนเขา พร้อมกับรู้สึกได้ถึงการค่อยๆไต่ขึ้นที่สูงทีละนิดทีละนิด และส่วนที่ 3 เป็นส่วนที่หวาดเสียวที่สุดครับ เพราะกระเช้าจะค่อยๆไต่ระดับความชันขึ้นเขาไปเรื่อยๆครับ ใครกลัวความสูงอาจจะต้องหลับตากันหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวครับ เพราะกระเช้ามีความนิ่งมาก แถมวิวน่าจะสวยสุดๆด้วย แต่เสียดายครับ วันที่เราไป หมอกลงจัดมากๆครับ มองอะไรในระยะมากกว่า 1 เมตรไม่เห็นเลยครับ แล้วเราก็มาถึงสุดทางที่สถานีที่สูงที่สุด หรือ Upper Station บนสถานีนี้จะมีทางให้เราเดินเที่ยวธรรมชาติ บนยอดเขาด้วยกัน 3 เส้นทางให้เลือกเดินครับ ซึ่งระยะทางและทิวทัศน์ก็จะต่างกันไป แบ่งเป็นเส้นทางแรก Central Line เส้นทางที่ 2 East Line และเส้นทางที่ 3 West Line เราเลือกที่จะเดินเส้นทางที่ 2 East Line ครับ จะเป็นเส้นทางเดินที่ว่ากันว่าสวยที่สุดครับ เริ่มต้นด้วยการเดินลงชั้นล่างของสถานีก่อน ครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาเทียนเหมินนะครับ วันนี้เรามานะครับต้องขอบอกเลย ดวงไม่ดีเอามากๆนะครับ มองไปรอบข้างนะครับ จะเห็นเลยว่าหมอกขาวไปหมด ไม่เห็นอะไรเลย นะครับ ทัศนวิสัยเนี่ยจากข้างหน้าผมเนี่ยประมาณแค่1 เมตรเนี่ยก็แทบจะมองอะไรไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่า เสียดายมากๆนะครับ สงสัย เทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่คงอยากให้เรามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> เพื่อมาดูบรรยากาศ ต้องขอบอกเลยนะครับว่าไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะต้องขอเอาภาพของท่านอื่นนะครับ เอามาแซมให้เห็นในบางจุดนะครับ ที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับแล้ว อันนี้ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ว่าประตูสวรรค์เทียนเหมินซานอันเลื่องลือเนี่ย จะได้เห็นไหม นะครับ ไม่มีฝนแต่อากาศเย็นมากหมอกลงจัดตอนนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณนะครับ ประมาณดูจากคร่าวๆประมาณ 4 องศาเท่านั้นเอง โอ้โห สุดๆไปเลยครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับไปเราจะไปที่ไหนกันนะครับ ไปครับไป หลังจากนั้น หาป้ายบอกทางไป สวนต้นนกพิราบ หรือ Davidia Involucrata Garden และ บันไดเลื่อนอุโมงค์เขาเทียนเหมินหรือ Trans Mountain Escalator หาเจอแล้วเดินตามทางไปได้เลยครับ ซึ่งทางนี้ จะพาเราไปยังไฮไลท์แรกครับ คือทางเดินเลียบหน้าผา ที่มีธรรมชาติอันสวยงามครับ แต่วันที่เราไป มองอะไรไม่เห็นเลยครับ เมื่อผ่านทางเดินเลียบหน้าผามาแล้ว เราก็จะพบกับอุโมงค์ลอดเขา ที่จะพาเราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของเขาครับ เมื่อผ่านอุโมงค์ออกมาแล้ว เราจะพบกับลานกว้างครับ ในบริเวณนี้ เราจะต้องหาป้ายบอกทางที่จะไปยังไฮไลท์ที่2ครับ คือ ระเบียงริมหน้าผาพื้นกระจก เดินตามทางมาได้เลยครับ ที่ทางเข้าระเบียงริมหน้าผาพื้นกระจก เราจะต้องเช่าที่ครอบเท้าก่อนเข้านะครับ คู่ละ5 หยวน หรือประมาณ 26 บาทต่อคู่ครับ ต่อจากนั้นก็ไปต่อแถวเข้าเลยครับ ระเบียงริมหน้าผาพื้นกระจก จะมีส่วนที่ปูด้วยพื้นกระจกใส เป็นระยะทาง 60 เมตร ทำให้มองเห็นวิวธรรมชาติด้านล่างแบบหวาดเสียวสุดๆ ใครที่กลัวความสูง อาจจะหายใจไม่ทั่วท้องนะครับ เพราะมันสูงมากๆ อย่างกับเดินอยู่บนสวรรค์เลยครับ เขาว่ากันว่าในบริเวณนี้เราจะมองเห็นถนน 99 โค้งอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ แต่เราไม่เห็นอะไรเลยครับวันนี้ หมอกหนามากๆครับ เมื่อออกจากระเบียงพื้นกระจก จะเจอลานกว้างอีกครับ มองหาป้ายบอกทางไปบันไดเลื่อนอุโมงค์เขาเทียนเหมิน จากนั้นเดินตามทางไปได้เลยครับ ระหว่างทางอย่าลืมมองหาป้ายบอกทางสวนต้นนกพิราบและบันไดเลื่อนอุโมงค์เขาเทียนเหมินด้วยนะครับ เพราะคือเป้าหมายถัดไปครับ ตลอดทางเดินเราจะผ่านหุบเขา และทางเดินริมหน้าผาเป็นระยะระยะครับ และเราก็มาโผล่ที่บริเวณลานกว้างอีกแห่งครับ ในบริเวณนี้ ให้เราเดินไปทางซ้ายครับ แล้วหาป้ายบอกทางไปบันไดเลื่อนอุโมงค์เขาเทียนเหมิน หลังจากนั้น เราจะเดินอยู่บนสะพานไม้อันเป็นไฮไลท์ที่ 3 ครับ คือสวนต้นนกพิราบ หรือ Davidia Involucrata Garden เป็นบริเวณที่มีต้นนกพิราบขึ้นอยู่โดยรอบครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ตอนกลางของประเทศจีน เป็นไม้ในเขตอบอุ่นค่อนข้างหนาว ตามตำราบอกว่าดอกจะมีสีขาวด้วยนะครับ ขาวครับขาวอย่างขาวเลย มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อย่างขาวโอ้โหผิดหวังสุดๆเลยครับผิดหวังสุดๆนะครับ จริงๆ ตรงนี้จะเป็นมุมที่สวยมาก เราจะยืนอยู่บน สันเขานะครับ แล้วข้างๆก็จะเป็นวิว บนสูงของเขานะครับแต่นี่ไม่เห็นอะไรเลยครับ ไม่เห็นอะไรเลย ครับ ไปกันต่อครับไป เมื่อเดินมาจนสุดสะพานไม้ เราจะพบกับลานกว้างอีกแห่งครับ ซึ่งในบริเวณนี้จะมีร้านค้าขายอาหาร ทั้งแบบท้องถิ่นและแบบนานาชาติครับ เราเลยแวะทานอาหารและพักเหนื่อยครับ ครับ ตอนนี้นะครับ เนื่องจากข้างนอกอย่างที่บอกนะครับว่าหมอกลงจัดมาก แวะทานอะไรก่อนดีกว่าครับ ตอนนี้เพิ่งจะจริง ๆ ตอนนี้มันเพิ่งจะเที่ยงเองนะครับ ยังมีเวลาเดินอีกเยอะนะฮะก็เลยคิดว่าเราพักหาอะไรทานก่อนดีกว่านะครับเผื่อโชคดีหมอกจะน้อยกว่านี้นะครับเผื่ออาจจะได้เห็นอะไรสวยกว่านี้นะครับ ก็เลยแวะทาน ข้าวกัน ข้างบนนี้มันจะมีเหมือนกับ food court นะครับตรง แถวแถวบันไดเลื่อนนะครับ มันจะมี food court เพราะนั้นก็เลยแวะตรงนี้กันก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราหาอะไรทานแล้วเดี๋ยวค่อยไปกันต่อครับ เมื่ออิ่มแล้ว ก็เดินมาเข้าแถวเพื่อลงบันไดเลื่อนอุโมงค์เขาเทียนเหมิน ไปยังไฮไลท์ที่ 4 ครับ บริเวณทางเข้า เขาจะสแกนบาร์โค้ดด้วยนะครับ บันไดเลื่อนอุโมงค์เขาเทียนเหมิน สร้างโดยการเจาะทะลุภูเขาเป็นอุโมงค์ ภายในจะมีบันไดเลื่อนต่อกันถึง 7 ช่วง สามารถขึ้นและลงเขาได้อย่างสะดวกสบาย เมื่อถึงปลายทางของบันไดเลื่อนแล้ว เดินต่ออีกหน่อย เราก็จะอยู่ที่ช่องของประตูสวรรค์เทียนเหมินซาน อันเป็นไฮไลท์ที่ 4 ครับ ไปลุ้นกันครับ ว่าเราจะได้เห็นไหมครับวันนี้ และเราก็มายืนอยู่ที่ช่องของประตูสวรรค์เทียนเหมินซาน เป็นช่องเขาขนาดใหญ่ ที่เกิดจากการพังทลายของภูเขาเองตามธรรมชาติ พอเรามองจากด้านล่างขึ้นไป จะเหมือนกับประตูโค้งใหญ่ๆที่มีแสงสว่างลอดออกมา ก็เลยถูกเปรียบเทียบว่านี่คือประตูแห่งสวรรค์ โดยเป็นช่อง จะมีความสูง 131.5 เมตร กว้าง 57 เมตร และลึก 60 เมตร ถือเป็นประตูโค้งธรรมชาติที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งในโลก และเราก็มองเห็นแต่หมอกขาวและช่องสว่างๆครับ ไม่เห็นรายละเอียดอะไรเลยครับ หลังจากนั้นเราเลือกเดินลงเขาครับ ความสุดยอดของเขาเทียนเหมินยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะอีกหนึ่งสิ่งที่เห็นแล้วต้องร้องว้าวก็คือ บันได 999 ขั้น ที่ทอดยาวจากจุดชมด้านล่าง ขึ้นไปสู่ช่องประตูสวรรค์ มาถึงที่นี่ทั้งที ถ้าใครมีกำลังไหว ก็ต้องเดินขึ้นหรือลงบันไดดูสักครั้งครับ ปลายทางจะมีกระถางธูปขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่หน้าประตูสวรรค์เทียนเหมินซานนะครับ แต่นะครับดูรอบๆครับ มันไม่เห็นอะไรเลยนะครับ โอ้โห เหมือนอยู่บนสวรรค์จริงๆ สวรรค์ที่มีแต่เมฆปกคลุมเรานะครับ ตอนนี้เรางงกับตัวเองมาก เราไปถามเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ที่นี่บอกว่า ให้เราเดินตรงไปให้เราเดินตรงไป แล้วมันตรงไปตรงไหนครับ เพราะมันไม่มีอะไรให้เราเห็นเลย ครับ เดี๋ยวยังไงเราไปดีกว่านะครับ คงกลับเลยนะครับ ที่นี่อากาศเย็นมากนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 8 องศานะครับ แล้วหมอกปกคลุมทั้งหมด ผมพูดอะไรไม่ออกแล้วนะครับ หนาวด้วยนะครับไปเดี๋ยวตามชมกันต่อครับ ไปเรื่อยๆครับ ผมไปแล้วครับ ผมไปแล้ว ผมไปแล้ว ครับ และนี่เป็นระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินไปลง cable car เทียนเหมินซานเอ็กเพรสนะครับ มาทั้งที่ขาวไปหมดครับ มาทำอะไรกันนะครับ ฉันมาทำอะไรที่นี่นะครับ ขาวไปหมดเลย เหมือนอยู่บนสวรรค์จริงๆฮะมาประตูสวรรค์นะครับ คือวันนี้เราอยู่บนก้อนเมฆนะครับ ก้อนเมฆที่ขาวโพลนเต็มไปหมดเลย นะครับ นี่นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ เทียนเหมิน Cave Express Cableway นะครับ
กระเช้าเทียนเหมินแบบเอ็กเพรส เป็นกระเช้าขนาดใหญ่ ที่สามารถจุคนได้ประมาณ 20-26 คนต่อกระเช้า เป็นกระเช้าที่พาเราลงจากอุทยานแห่งชาติเขาเทียนเหมินครับ
ครับข้างหลังผมนะครับก็คือ cable car แบบ express นะครับแบบด่วนนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วก็ไปต่อรถบัสเพื่อกลับไปที่จุดจำหน่ายตั๋วนะครับเทียนเหมินซาน cable car ด้านล่างนะครับก็เป็นเอาว่าจบทริปนะครับ พอลงมาปุ๊บสิ่งที่เห็นคือ สวยงาม ทำไมมันไม่เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อตอนที่เราอยู่ข้างบนครับ <laughs> นะครับแล้วแต่นะครับมากันเองก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับมาต่างประเทศบางวันก็อากาศดีบางวันก็อากาศเลวร้ายนะครับเหมือนที่เรามาในวันนี้อากาศค่อนข้างจะแย่มากๆต้องบอกเลยว่าทัศนวิสัยเนี่ยติดลบมากๆเลยโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันข้างล่างนะครับไป
หลังจากนั้น เราจะต้องเดินออกมายังด้านนอกของอุทยานครับ เพื่อที่จะโดยสารรถ shuttle bus ไปยังสถานีกระเช้าเทียนเหมินซาน ที่จุดขายตั๋วตอนขามาครับ เป็นอันจบการท่องเที่ยวประตูสวรรค์เทียนเหมินซานตามเส้นทาง A ครับ จากกระเช้าเทียนเหมินซาน เราใช้เวลาเดินประมาณ 14 นาที หรือประมาณ 800 เมตร เราก็มาถึง สถานีรถบัสจางเจียเจี้ย
ครับและตอนนี้นะครับเรากำลังนั่งรถบัสนะครับไปเมืองอู่หลิงหยวนนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของทริปนี้ทีเดียวนะครับแต่เราจะขึ้นวันพรุ่งนี้แทนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยการที่คงจบเป็นเท่านี้นะครับเพราะว่าเราขึ้นไปบนเขาเทียนเหมินแล้วนะครับเพื่อไปดูประตูสวรรค์เทียนเหมินซานเนี่ยมันมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับเราจึงต้องเปลี่ยนใจรีบลงมานะครับเพื่อที่จะไปเมืองอู่หลิงหยวนนะครับไปพักเอาแรงสำหรับพรุ่งนี้เพื่อที่จะไปเที่ยวในวันพรุ่งนี้ต่อนะครับก็ช่วยอวยพรให้เราด้วยนะครับว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย แดดมันน่าจะออกมันน่าจะเห็นไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดนะครับของการมาเส้นทางจางเจียเจี้ยในครั้งนี้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองอู่หลิงหยวนครับ
ใช้เวลาเดินทางประมาณ 43 นาที หรือประมาณ 34 กิโลเมตร ค่าตั๋วโดยสาร 11 หยวน หรือประมาณ 56 บาทต่อคนครับ เมื่อมาถึงเมืองอู่หลิงหยวนแล้ว เราเดินต่อไปที่โรงแรมที่พักครับ ใช้เวลาเดินจากสถานีรถบัสอู่หลิงหยวน แค่ 7 นาที ระยะทางประมาณ 500 เมตรครับ คืนนี้เราพักที่ โรงแรม Flora Hotel Tranquil Scenery ซึ่งเราจองผ่านทางแอปพลิเคชัน trip.com ราคา 669 บาทต่อคืน ภายในห้องพักก็จะประมาณนี้ครับ เป็นไงบ้างครับในตอนนี้ หากชอบ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดในตอนถัดไป กับเที่ยวไม่ยากกับnongsaisong สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ